ตัด
เอา โอ้ย ไล่น้ำมัน มันหัวฉีดครับ มาแล้ว มาเต็มยังเมื่อกี้
มาเต็ม ไดมันอืด แต่มันเอามันต้องชุดๆๆเลยนะ
เป็นกับไดใช่ไหม ต้องล้างไดฮะ
ไดมันอืดเนี่ย
ใช่ แบตยังแบตแรงอยู่นั่นนี่
แบตแรง
ครับ สตาร์ทคันนั้นตัดทึ่งเลย
เมื่อกี้สตาร์ทคันนั้นก็ชึ่งเลย
ฮะ
สตาร์ทก็ชึ่งเลยคันนู้น
เออ ไปสตาร์ทดูไหม
สตาร์ทเมื่อกี้นะ
ฮิตาชินะ
สตาร์ทหมุนมาทางนี้ไง มันโดนน้ำ
อ๋อ แบตแรงอยู่เนาะ ไดแล้วนี่ ถ่ายนี่ ไดสตาร์ท
โอ้
เบาเบา โอ้
<laughs>
โอ้ เมื่อกี้ช่างวินเผาหัวครับ
เร่งหน่อย
โอ้ เครื่องไหม อะไร
เร่ง เอ้ย เร่งนิดนึง มันต้องเร่งนิดนึง พอ ตาใหม่ดิ ดิ ติดแล้ว
ทำได้
พอ ดับ ดับ เปลี่ยนให้นู่น
ฮะ
จะเปลี่ยนฝา
เปลี่ยนฝาวาล์วน้ำก่อน
ใช่ มันยังไม่สมบูรณ์
ฝาวาล์วน้ำผุครับนี่
มันไม่ติด
ส่วนมากถ้ารื้อมาก็จะผุหลายคันเลยแหละ
เปิดน้ำออกให้แน่ข้างล่าง
950 บาทครับเนี่ย
950 ไดไม่ค่อยดีเลย
ไดฝืด
ใช่
หรือว่าไดไม่ใช่ไดทดบ่
ก็ไดทดนะ
บ่
ครับ
ฝืดแล้ว ต้องไปล้าง
ต้องเอาไปล้าง
เอา โอ้ นิ่งเลย
นะ
นิ่งเลยอ่ะ ต้องตั้งวาล์วไหม เครื่องอะไรครับ เสียงเงียบดีเนาะ เงียบไหม มาเข้าห้องน้ำด้วย ผมเปลี่ยนโมเล่ พัดลมมาใหม่ครับ ดูดแรงกว่าเดิมอยู่ รอบจัดกว่าเดิม ของเดิมโมเล่มันใหญ่ เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ครับ ฝา วาล์วน้ำครับตัวนี้มันรั่วครับ ส่วนมากหลายๆคันถ้าใช้ไปมันผุ แล้วพอไปล้างดีๆปุ๊บทะลุเลยครับเนี่ยช่างวินแกล้างมาทะลุเลย ดูดแรงใช้ได้เลย โอ้เสียงเครื่องนิ่มมากเลยครับ ไม่ดับเอาไม่ดับเอา เป็นไร ฮะ หายรั่วยัง
ความดันนะ แล้วมีใครเป็นเบาหวานไหมล่ะ
เบาหวานตรวจแล้วไม่เป็น
เสร็จแล้วครับล้างน้ำแฟบก่อน
ถ้าไม่เป็นอ่ะดีแล้ว
โอ้มันจะเหลือบ่
ความดันก็กินยาลดเอาผมได้ทุกโรคเลยแหละ
ครบชุดใช่ไหม
ใช่
โอ้เขาให้จะให้ทุกชุดเลย
ฮะ สาดไหม เดี๋ยว
เดี๋ยวล้างก่อน
ล้างก่อนล้างน้ำแฟบก่อน
ล้างก่อนมันจะได้รู้ไอ้ รั่วไม่รั่ว นี่อ่ะเนาะมาใส่นี่ก่อนเลยนี่
ไหน
นี่แผงบนตรงนี้ เบอร์อะไรนี่
อ๋ออยู่ข้างบน12
เบอร์12 13เอามาเลย แล้วรถก็หายไปแล้วตัวหนึ่ง
นู่นอยู่ในกล่องนู่น
12 13มาเลย
ใส่ตัวนั้นให้ผมด้วยเด้อนั่นตัวยันนั่นน่ะ นี่ตัวยันผมถอดออก
19มาด้วย
น็อตอยู่ในกระป๋อง
12 13
กี่บาทนนท์ ฮะ 10 บาท นึกว่าอันละ50เสร็จเรียบร้อยครับอ่ะ เดี๋ยวรอช่างวินเปลี่ยนลูกยางโดนัทก่อน ได้ลองระบบครับ ต้องเช็คระบบไหมนี่ ระบบ
จะโยกดูจะโยก
อ๋อโยกดู ว่ามันได้ไหม แต่มันล้านแหละผมขับดู
ครับมันโอเคแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าต้องชั่งดูว่ามันล้านหรือไม่มันล้าน
ครับ